ก็ทำการเทนะคะทุกคนนี่ค่ะ
นะครับรับแล้วครับผม
โอ้มาแล้ว นะคะ นี่ค่ะโอ้โห โหนี่ไก่สุกแล้วทุกคน น่ากินมากดูดิเทหมดเทหมดนะคะ นี่ค่ะเขาก็นำไปพักนะคะ แม่ก็ทำการเทนะคะทุกคนนี่ค่ะ
นะครับรับแล้วครับผม
โอ้มาแล้ว นี่ค่ะ
มาดูด้วยครับ ครับผมข้าวเหนียวสองด้วย ของหนู140ครับ ครับผมนะคือครับครับครับ
มี17 20 25 30 35ร้อนๆเลยคือแบบออกมาจากเตาปุ๊บก็แย่งกันเลยนะคะ ไก่นุ่ม ปรุงมาได้เข้มข้นเข้าเนื้อค่ะ นุ่มมาก